สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู รถคันแรกของบ้านของเรานะครับ คันนี้ คาวาซากิทักซิโด นี่อันนี้ของผมเองคันแรกนะครับคันแรก คันต่อมา ซูซูกิกิสซันหนึ่งร้อยสิบซีซี ของไอแอล แม่ครัวบ้านเรานะครับ ตึ๊บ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  คันต่อมา ของไอคนโต หรืออีวึง ตึ๊บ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  เวฟร้อยสิบ และคันสุดท้าย ลูกสาวหล่าของบ้าน น้องแหล่น้องแหล่นะครับ เวฟ ไอหนึ่งร้อยสิบ ซีซี สี่คัน คันละคน